เสร็จแล้วครับ ประตูสวยๆ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้สัก 1 นาที สักนาทีครึ่ง ประตูบานนี้ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 800 บาทเนี่ย แผ่นซิงค์ไปซื้อที่ร้านชอประดิษฐ์ 4 แผ่น ทั้งหมด มัน 640 บาท แต่นอกนั้นก็เป็นเหล็กเก็บมาต่อมาเชื่อมเอา ทำคนเดียวครับ ใช้ตัวนี้หนีบสังกะสีหนีบซิงค์ไม่ให้มันร่วง คนเดียวก็ต้องหาวิธีนะ ตัวแคมตัวนี้ช่วยได้หลาย ตัวซีแคม คิมล็อก ก็จะเสร็จได้ 3 วัน สวยๆดูดีเหมือนกัน กาวนี้ก็ร้อน อันนี้เพิ่งจะเที่ยง ทำเสร็จออกมาก็สวยดีแล้ววสันฟาร์มครับ วสันฟาร์มไก่ ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 800 บาท ทำที่ ประตูปิดเปิดรถ จะไปทำงานไต้หวันวันที่ 30 เมษายนก็ต้องทำประตูปิด เปิดให้รถคันนี้ 413 โชคโชคมันหมาน ครับ